สวัสดีท่านผู้ชมกับหนึ่งขั้นตอนสำคัญของเอ่อการเคลือบแก้วของทางร้านเรานะครับสำหรับวันนี้ Toyota Fortuner Legender GR นะครับเป็นชุดแต่งรอบคันของ GR นะครับแล้วก็เคลือบแก้วเสร็จหนึ่งเบอร์ แล้วก็ถึงเวลาในการทำการอบอินฟราเรดอย่างที่ท่านเห็นนะ ตอนนี้เครื่องอบอินฟราเรดกำลังทำงานอยู่มีความห่างจากระยะตัวรถประมาณเมตรห้าสิบนะครับไม่มีผลอันตรายต่อตัวผิวแน่นอน เพราะว่าอุณหภูมิที่ไปแตะที่ตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศานะฮะก็จะทำให้น้ำยาเคลือบแก้วของ mega shield ทุกตัวนะครับเซตตัวได้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้นะก็เพิ่งเคลือบเบอร์แรกเสร็จนะครับกับตัวน้ำตัวรถ Fortuner Legender ครับตัวนี้เป็นตัว GR Racing นะฮะก็เป็นชุดแต่ง GR รอบคันอย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผมเพิ่ง วิดีโอคันนี้เห็นปะ สำคัญนะครับสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วของทาง mega shield จะต้องอบอินฟราเรดทุกตัวนะครับ เพื่อให้น้ำยาเซตตัวได้ดีหลายๆคนคงสงสัยว่าน้ำยาของเรามีความเข้มข้นสูงเนี่ยทำยังไงให้มันเซตตัวได้ดีกับตัวรถ อันนี้เป็นอีก อีกหนึ่งประการนะครับ เพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยคือทางต้นสังกัดของเราเนี่ยแนะนำและก็บังคับนะครับบังคับใช้นะครับเครื่องอบอินฟราเรดลักษณะอย่างนี้นะครับที่ยืดลงมาจากทางเพดานนะครับ เพื่อลดนะอัตราการ เขาเรียกว่าอะไรความเสี่ยงเรื่องของการขยับเครื่องมือด้วย เรื่องของระยะใกล้ด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิที่คงที่แน่นอนนะครับโอเคนะสำหรับตอนนี้กระบวนการการอบอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไฟให้ดูนะ ว่ามันสวยขนาดไหนนะเวลาอบอินฟราเรดนะนี่ตอนกลางคืนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยงามมากๆครับโอเคนะ สวัสดีครับ